ไทยทั้งชาติถวายบังคมบรมพระบาท บรมนาถ พระแม่เป็นมิ่งขวัญ พระเมตตากรุณานิจนิรันดร์ ทรงสร้างสรรค์ศิลปาชีพให้เกรียงไกร งามอย่างไทยในสากลได้ยนแจ้ง ปรากฏแห่งเอกลักษณ์ประจักษ์สมัย ประกาศเกียรติศักดิ์ศรีความเป็นไทย ให้ยิ่งใหญ่ได้ด้วยพระบารมี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงกราบบังคมบรมศรี ทรงส่งเสริมศิลปาชีพทั่วธานี ทุกถิ่นที่เยือนเสด็จทุกเขตคาม เถลิงศกสิบสองสิงหามาศ ประชาราษฎร์แซ่ซ้องทั้งสยาม สิริกิติ์พระแม่มิ่งกระเดื่องนาม จริยวัตรที่งามยิ่งอย่างหญิงไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เป็นขวัญมิ่งปวงประชาสมาใส เป็นพระแม่ของแผ่นดินเกริกเกรียงไกร ชโยชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายชัดชัยทับทิมอ่อน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง